ผมจะทำเคเซเดย่าหมูแดงแล้วก็ใส่มะกอกดำด้วยนะครับ หลายๆคนก็สงสัยว่าเคเซเดย่าเขาคืออะไร จริงๆ แล้วเคเซเดย่าเนี่ยเขาเป็นอาหารสไตล์เม็กซิกันนะครับ ซึ่งเขาใช้แป้งลักษณะนี้ครับ แป้งตัวนี้เรียกว่าแป้งทอร์ติยานะครับ ทอร์ติยาเขาก็จะมีส่วนประกอบของพวกข้าวโพดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมสามารถซื้อได้สำเร็จรูปตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปจริงๆนะครับเอาละครับสำหรับตัวเครื่องที่ผมจะใส่ทั้งหมดนะฮะก็จะมี หมูแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นหมูแดงที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาซอยเขาให้เป็นแผ่นบางๆซะก่อนนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ฮะพอแล้วครับ เดี๋ยวผมพักเขาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีต้นหอมซอยด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ พักเขาไว้ก่อนนะครับ เคเซเดย่าที่เขานิยมกันนะฮะส่วนมากก็จะเป็นแบบ ไก่ แล้วเขาก็จะทานกับอะโวคาโด แต่วันนี้เราใช้หมูแดง ทานกับมะกอกดำครับ เข้ากันแล้วก็อร่อยด้วย มะกอกดำจริงๆ แล้วอาจจะไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมของบ้านเราเท่าไหร่นัก เพราะส่วนมากเขาก็จะใช้ประกอบพวกอาหารเมดิเตอร์เรเนียน อาหารกรีกอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆ แล้วผมอยากจะบอกว่าลองชิมดูครับจะติดใจ รสชาติของเขาเขาจะมีความ รสชาติเค็มที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะนะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้นะครับ คุณผู้ชมก็เลือกนิดนึงนะครับ อย่างวันเนี้ย เราจะใช้เพื่อเป็นไส้ดังนั้นเราต้องใช้มะกอกดำแบบที่ไม่มีเมล็ดอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เขาเอาเมล็ดออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมตักออกมาไว้ก่อน ผมจะหั่นนิดนึงนะฮะ หั่นครึ่ง เปิดเขาในลักษณะนี้นะครับ หลักการทำเคซิเดย่าง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมจินตนาการว่า เขาคือพิซซ่าที่เป็นหน้าปิดนะครับ ประมาณนั้น ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราจะทำเขาให้สุกดี ผมจะทำเขาในกระทะนะครับ เพื่อการที่เราจะได้เอฟเฟกต์ของการที่ว่าเหมือนย่างนะฮะ ผมจะใช้กระทะรุ่นที่เป็นลักษณะเนี่ยครับ เขาจะมีรอยที่เป็นรอยย่างอยู่บนนั้นด้วยนะครับ ซึ่งกระทะตัวนี้ เป็นกระทะ non-stick นะครับ ไม่ติดอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องทาน้ำมันอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ผมวางแป้งลงไปก่อนแผ่นหนึ่งนะฮะ แล้วซึ่งการที่เราจะเชื่อมตัวแป้งให้ติดกันเราก็ต้องใช้ชีสด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าวันนี้นะครับ เราทำเป็นรสหมูแดงนะครับ ผมได้เอาน้ำหมูแดงซึ่งเป็นน้ำที่เราเอาไว้ใช้ราดหมูแดงนะครับ ใส่ลงไปก่อนเล็กน้อยนะครับ สักช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ครับ เราต้องใช้ชีสเป็นตัวเชื่อมนะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องของเราเนี่ยแหละครับลงไป หมูแดง ผมโรยด้วยปาปริก้าเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดแบบเผ็ดอ่อนๆนะฮะ ต้นหอมที่เราซอยไว้นะครับ แล้วเราก็จะปิดแป้งลงไปอีกแผ่นหนึ่งนะครับ การที่เราจะทำให้เขาเชื่อมกัน เราก็ต้องใช้ชีสใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องโรยหน้าที่ชีสอีกครั้งหนึ่งครับ แป้งอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ผมก็จะทาด้วยน้ำหมูแดงเล็กน้อยบางๆเหมือนเดิมนี่แหละครับ แล้วก็ปิดลงไปด้านบนครับ กดเขานิดนึงนะฮะให้แน่นๆหลังจากนั้นก็ให้ความร้อนเนี่ยนะครับเขาทำหน้าที่ของเขาครับ เรากระทะมาตั้งบนไฟเลยครับด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณสัก1นาทีนะครับเวลาที่เราจะกลับด้านหลายๆคนก็เอ๊ะจะยังไงดีให้ไส้ไม่หล่นนะครับเทคนิคง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมใช้จานช่วยนะฮะเราไปปิดไปที่ตัวหน้าเคซิเดย่าของเราเนี่ยครับแบบนี้ครับแล้วเราก็คว่ำครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะกลับด้านให้เราโดยอัตโนมัตินะฮะแล้วเราก็ค่อยเอาลงไปอีกทีหนึ่งครับ แบบเดิมเลยครับทำความร้อนทั้งสองด้านนะครับอีกประมาณ 1-2 นาทีครับ เอาละครับพอสีสวยใช้ได้แล้วเราก็นำออกมาได้เลยครับ ผมก็จะโรยด้วยปาปริก้าเล็กน้อยนะฮะต้นหอมอีกเล็กน้อยครับเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้เมนูหมูแดงที่มีกลิ่นอายของความเป็นเม็กซิกันกับเคซิเดย่าหมูแดงและก็มะกอกดำครับ